สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลวรรณ ค้อบ้านโค้ง รหัสนิสิต หกสามสองหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งสอง เลขที่หนึ่งค่ะ วิธีการทดลอง วิธีการทดลองที่หนึ่ง ให้นำกระดาษที่เป็นรูปนิวคลีโอไทด์ สี่และห้าแผ่น หนึ่งแผ่นเท่ากับสามนิวคลีโอไทด์ นำมาตัดและพับขึ้นลงตามรอยประ วิธีที่สอง ตัดหลอดยาว หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร จำนวน สามสิบ ชิ้น วิธีที่สาม นำกระดาษที่ตัดมาร้อยกับหลอดจนหมด วิธีที่สี่ ทากาวเชื่อมระหว่างส่วนที่พับขึ้นลงกระดาษแต่ละชิ้น ห้าไพรม์โฟสเฟตเชื่อมกับสามไพรม์ไฮดรอกไซด์ ทำจนครบ ผลการทดลอง การทดลองต่อ DNA จะพบว่า หนึ่ง นิวคลีโอไทด์จะประกอบไปด้วยน้ำตาล โฟสเฟต เบส ซึ่งเบสจะมีอะดีนีนจับกับไทมีนด้วยจำนวนสองพันธะ และไซโตซีนจับกับกัวนีนด้วยจำนวนสามพันธะ พันธะที่จับกันเรียกว่า เอชบอนด์ และการจับพันธะระหว่างน้ำตาลกับเบสจะเรียกว่าไกลโคซิดิกบอนด์ และอีกพันธะฟอสโฟไดเอสเตอร์บอนด์ ซึ่งเป็นพันธะระหว่าง ห้าไพรม์โฟสเฟตเชื่อมกับสามไพรม์ไฮดรอกไซด์ คนละนิวคลีโอไทด์กัน พอนิวคลีโอไทด์ปลายหน่วยมาต่อกันแบบโพลีนิวคลีโอไทด์จะมีจำนวนสองสาย จากการทดลองจะได้นิวคลีโอไทด์ สามสิบ นิวคลีโอไทด์ ซึ่งในหนึ่งรอบจะประกอบด้วย สิบ คู่เบส จะได้สามรอบ การพันเกลียวจะทำให้เกิดร่องสองขนาด คือร่องใหญ่และร่องเล็ก ขอบคุณค่ะ